ย เอาบ่ทันพี่น้องบ่เคยเห็นนี่น่ะ เบิ่งเบาะ เบิ่งรถเด้อบัดนี้ น้ำเข้าในเบาะรถหมดเลย น้ำเข้า พังหมดแล้วพี่น้องรถน่ะ หาเงินมาซ่อมซอยแหน่ พุ้นน่ะ เฮ็ดจั่งใดได้ ท่วมสวนมะลิน้อง ไคอยู่บ่ท่วมไปฮอดบ้าน แต่ว่ามันเป็นร่อง หน้าหมู่บ้านพิมานศิลป์